สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้เรามาดูกันทำไมลุงเสือถึงต้องตัดหลังคาตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ป้าดาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องตัดออกเนาะ นะคะ น่าจะตัดทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะ ก็ตอนนี้เขาก็ต่อ อ่า ตัวชั้นขึ้นไปบนหลังคานะคะ เหมือนกับจะตัดด้านหน้าออกนะคะ ก็ดูว่าเขาจะตัดออกเยอะไหมนะคะ เริ่มแล้วนะ ป้าดาว่าเขาตัดออกหมดเลยเนาะ ตัดออกทำไมนะคะ เดี๋ยวจะถามลุงเสือเนาะ นะคะ ตัดออกจริงๆนะคะ เริ่มตัดแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ เริ่มใกล้จะมืดแล้วนะ ลุงเสือไม่ได้มีไฟส่องนะคะ อาจจะ สลัวสลัวนิดนึงนะคะ ก็ดูกันไปนะคะ ก็คนถ่ายถ่ายมาให้แบบนี้นะคะ ป้าดาก็ ปรับแล้วนะคะ แสงมันไม่ได้ เดี๋ยวป้าดาจะลองปรับใหม่เนาะนะคะ ก็ เออ ตอนเริ่มสว่างแล้วนะคะ อ๋อ มันไปอยู่ในมุม มันอยู่ที่มุมนะคะ ลุงเสือไปอยู่มุมที่มืดเนาะ ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะ เราจะได้ดูกันว่า อ่ะ เขาจะทำ โอ้ ตัดแล้วนะคะ เห็นเปิดออกมาแล้วนะคะ ตัดได้นะคะ ตัดข้างหน้าออกนะคะ คงจะทำหลังคา คลุมนะคะ ก็เลยส่วนนี้ก็มัน มันงอลงมาข้างล่างนะคะ มันอาจจะเกะกะในการที่จะทำฝ้านะคะ ป้าดาคิดนะคะ เขาก็เลยตัดก่อนที่จะทำหลังคา ไม่งั้นถ้าทำหลังคาแล้วจะตัดลำบากนะ ก็เลยต้องขึ้นตัดตอนนี้เนาะนะ อ่า เริ่มออกแล้วหนึ่งนะคะ หนึ่งแผ่นแล้วนะ ส่วนที่งอๆด้วยนะคะ คุมข้างหรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้ ไม่ใช่นะ มันอาจจะเป็นแผ่นที่ซ้อนกันสองแผ่นนะคะ ช่วงริมๆที่มันไม่พอ เขาก็เลยเอามาซ้อนกันไว้ คนตัดก็เลยต้องตัดออกมา แต่มันออกมาทีละแผ่นมั้งคะ เนาะ เออ เออ ลงอย่างนี้ชัดนะ แต่พอขึ้นไปข้างบนก็จะมืดๆมัวๆลงมาแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ แต่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ น่าจะเป็นสองแผ่นซ้อนกันนะ อาจจะไม่ถึงตัว อ่า คุมหลังคาดีเนาะ เขาก็เลย อ่า ต่อไปอีกนิดนึง อะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ช่างก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคาเรียบร้อยนะคะ ขึ้นไป โอ้ย จะบุบบ่นะ <laughs> น่าจะแข็งแรงนะคะ แข็งแรงนะ ป้าดาดูแล้วน่าจะแข็งแรง เท่ากับเรามีหลังคาสองชั้นเลยนะเนี่ย เนาะ ก็ จะดูว่าลุงเสือจะทำยังไงนะ โอ้ดูแล้วเหมือนบ้านก็จะกว้างขึ้น ขึ้นเยอะเลยเนาะนะคะ แต่มันมืดๆอีกแล้วเนาะ มืดๆมัวๆ <laughs> เราก็มาดูแล้วกันนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อ โอ้ อุ้ยตัดเร็วนี่นะคะ แป๊บเดียวไปถึงโน่นแล้วนะคะ อืม อุ้ยตัดออกแล้วก็ดูสวยดีอีกแบบเนาะนะคะ ตัดออกแล้วก็สวยไปอีกแบบนะคะพออันนั้นคุมมามันเหมือนไม่ค่อยสวยแต่ถ้าเราเอาไปตั้งโดยไม่ทำหลังคาเราก็ใช้ตรงนี้ก็คือฝนมันก็จะไม่สาดนะคะมันก็จะหยดลงข้างล่างเนาะ นะคะ ทำอะไรปะอ้าวมืดอีกแล้วนะคะลุงเสือ ปรับมุมหน่อยปรับมุมหน่อย <laughs> มืดจังเลยนะคะเดี๋ยวป้าดาจะไม่รู้จะไปหาตรงไหนให้มันสว่างขึ้นนะคะ เดี๋ยวดูไปเพิ่มแสงนะป้าดาต้องไปเพิ่มแสงอุ้ย ออกเป็นชิ้นขนาดนั้นเลยนะคะเท่ากับหนึ่งแผ่นเหรอ โอ้โห นะ เหลืออีกชิ้นเดียวก็จะเสร็จแล้ว สุดยอดมากเนาะนะคะ
แล้วมึงคือบ่รับ มึงช้าที่โทรมาที่ไหน
อุ้ยตัดแล้วสวยอะ เนาะ อันนี้อ้าว อะไรนี่ มาย้อนหลังให้ดูอีกนะคะ โอ้ยลุงเสือนี่อ๋อคลิปนี้มันต้องเป็นคลิปก่อน ลุงเสือส่งมาป้าดาก็สับสนนะมันไหนคลิปก่อนคลิปหลัง <laughs> อ้าวออกแล้วโอ้อันนี้มี มีทุกอันเลยเนาะ อ๋ออันนี้เป็นรูปภาพนะคะป้าดาก็งงๆกับอันนี้เป็นรูปภาพนะคะเป็นรูปภาพที่เขาตัดเป็นทีละชิ้นละชิ้นยกออกมาเนาะ นะคะ อันนี้ก็ขุดเอาดินถมแล้วนะคะ ถมเสาที่เท พอปูนแห้งได้สักนิดนึงเขาก็ ขุดดินถมนะคะอันนี้เป็นรูปภาพเนาะที่ลุงเสือส่งมานะคะ อืม เสร็จเรียบร้อยก็ดูดีนะคะแต่ไม่รู้จะมีอของข้างด้านหลังไหมนะคะอันนี้ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของด้านหน้านะคะ เสาก็ตั้งเสร็จแล้ว โอ้เร็วเหมือนกันนะแค่เมื่อวานกับวันนี้นะคะไปได้เร็วเลย เนาะ อันนี้เป็นรูปภาพเก่าๆโอ้ยมืดอีกแล้วอ้าวไม่มืด โอเค อ่ะเสร็จแล้วอันนี้คือรูปภาพที่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็มีด้านหลังที่จะต้องเอาออกอีกนิดนึงหรือจะเอาออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาจจะไม่เอาออก นะ เขาก็ขึ้นไปเล็งด้านหลังเลยนะ ด้านหลังมันก็มียื่นมานิดนึงนะคะตรงน้ำไหลเนาะเขาก็ทำให้เราอย่างดีแหละนะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้